Four Wheel สีส้มมีเข้ามาให้แล้วนะคะ และคันนี้ได้เป็น สี่ ประตูด้วยใครที่สนใจอยากไปกับครอบครัว และอยากขับง่ายขับสบายนะคะคันนี้เลยทำไมถึงบอกว่าขับง่ายขับสบาย อันนี้ขอแวะก่อนนะคะ เพราะน้องคนนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ four wheel ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ isuzu D-Max คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัว V-Cross โฟร์ Wheel ไปเลยค่ะ ลูกค้า และที่สำคัญขับง่ายขับสบายด้วยเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เนเน่เปิดห้องเครื่องให้ดูไม่ใช่อะไร เพราะอยากให้เห็นความห้องเครื่องสวยของเขานะคะ นอกจากห้องเครื่องจะแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคานหน้าทุกจุดเดิมๆค่ะ รอยอาร์ครอย mark จากโรงงานยังอยู่นะคะ เห็นพวกรอยชอล์กที่ mark จากโรงงานไหม แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่เริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยนะคะ คันนี้นะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ และถ้าฝากระโปรงนะ พวกรอยอาร์คก็ยังอยู่ครบค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วเดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ เดินดูรอบคันกันจ้า นี่ค่ะ คันนี้นะคะหน้าสวยๆเลยจ้ะสีส้มนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ ดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะ ไฟ daylight มีมาให้ครบนะคะ รมดำให้แล้วด้วยนะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆคันค่ะว่าคันนี้นะคะ น่าสนใจยังไง สีส้มนะ แปลกใหม่ไม่เหมือนใครไม่พอค่ะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กแต่งสวยๆเลย ยางเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ และอย่างที่บอกค่ะ ตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะคะ เป็นตัวยกสูงไม่พอขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเทา สีดำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ตัวนี้บันไดด้านข้างต้องมีมาอยู่แล้ว เพราะเป็นตัวยกสูงนะคะ ที่จับที่เปิดรถเป็นโครเมียมนะคะ คิ้วมีมาให้ บาร์มีมาให้นะคะ ไว้วางของวางของนะโหคันนี้โคตรหล่อทุกคนใครได้ไปนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ กันชนด้านหลังมีมาให้นะคะ ที่จับที่เปิดด้านหลังนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Z เฮ้ยจะบอกว่าสวยมากเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในแต่ก่อนอื่น มีกล้องให้นะคะสำหรับใครที่ถอยหลังไม่เก่งนะ ไม่ต้องไล่คนในรถลงไปดูทางให้แล้ว นี่มีกล้องให้นะจ๊ะที่รักจ๋า อุ้ยเปิดง่ายนะคะแม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานค่ะ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยหรือว่ามีน้อยมากๆนะคะ รอยอาร์คค่ะ ยังอยู่ครบนะ ตรงร่องตรงนี้ก็ยังมีรอยอาร์คด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้นะจ๊ะไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มันแน่นอนนะจ๊ะ รอยอาร์คยังอยู่ไม่โดนซูนด่างนะคะ รอยอาร์คด้านข้างก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่โดนซูนข้างแน่นอน ฝากระโปรงฝากระโปรงก็ตามที่ให้ดูเลยนะคะ คันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะนะคะวะให้รีบโทรเข้ามาหาเน่ๆได้เลย ช่องทางการติดต่อนะคะ ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ ราคาน้องคนนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่สำหรับลูกค้าเน่ๆโอนจองวันนี้ก่อนสิ้นเดือนค่ะ วันรับรถได้รับทองคำไปพร้อมกับน้ำมันเต็มถังนะคะ วันนี้เน่ๆขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสอง คิดถึงรถสภาพสวยๆแบบนี้ให้คิดถึงเน่ๆนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย